โครงการวิจัยและพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้อง ความท้าทายทางเทคโนโลยีในการป้องกันประเทศของไทย เพื่อการเตรียมความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของชาติ สุดยอดอาวุธสงครามในวันนี้ วอร์โซนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับระบบจรวดหลายลำกล้องเขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพบกไทย เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง Dti-1 บทเรียนจากสงครามและความขัดแย้งที่ผ่านมากลายเป็นความท้าทายของกองทัพไทยในการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ การมีระบบจรวดและอาวุธนำวิถีที่มีอำนาจการยิงสูงโจมตีและทำลายพื้นที่เป้าหมายของข้าศึกในเชิงลึกยกตัวอย่างเช่นค่ายทหาร สนามบิน กองกำลังทหาร หรือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของข้าศึกล้วนเป็นสิ่งสำคัญมากในสงครามยุคปัจจุบันแต่เนื่องจากมูลค่าของระบบจรวดและอาวุธนำวิถีล้วนแล้วแต่มีราคาที่สูงมาก ขั้นตอนการเก็บรักษารวมไปถึงการซ่อมบำรุงก็มีความซับซ้อน และยังมีอายุการใช้งานที่จำกัด อีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับเจ้าของเทคโนโลยีล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งสิ้น ดังนั้นเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพไทย เป้าหมายสูงสุดของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ภายใต้กุศโลบายการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อการพึ่งพาตนเอง จึงได้มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีจรวด และอาวุธนำวิถีเป็นเป้าหมายแรก โครงการพัฒนาจรวดของกองทัพไทย เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2549 เริ่มจากจรวดต่อสู้สกัดกั้น Anti-Surface Missile ระยะยิง 40 กิโลเมตร จรวดโจมตีอากาศสู่อากาศ Air to Air Missile ระยะยิง 40 กิโลเมตร จรวดต่อสู้รถถังขนาดเล็ก Anti-Tank หรือ Anti-Ship ระยะยิง 8 กิโลเมตร รวมไปถึงการสร้างศูนย์พัฒนาจรวดและอาวุธนำวิถี มอเตอร์จรวด วัตถุดินขับดันแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียน ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดลพบุรี จรวด Dti-1 และ Dti-1G ถูกพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป.โดยได้รับความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีจากประเทศจีน มาเริ่มกันที่จรวดหลายลำกล้องแบบไม่นำวิถี Dti-1 เป้าหมายการวิจัยของ DTI คือการพัฒนาจรวดโจมตีระยะไกล 180 กิโลเมตร ซึ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจรวดเว่ยชื่อ WS-1B ของประเทศจีน Dti-1 ถูกส่งมอบให้กับกองพันทหารปืนใหญ่ของกองทัพบกทดสอบใช้งานครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ.
2554 โดยสำหรับเครื่องยิงจรวด Dti-1 ที่สปท.วิจัยและพัฒนาขึ้นเพื่อส่งมอบให้แก่กองทัพบก ระบบนี้ถูกติดตั้งบนรถบรรทุกหุ้มเกราะแบบ 6x6 มีท่อยิงแบบท่อกลมจำนวน 4 ท่อ บรรจุจรวดได้ท่อละ 1 ลูก มีระยะการยิงสูงสุด 180 กิโลเมตร ระยะการยิงใกล้สุด 60 กิโลเมตร หัวรบที่ใช้งานเป็นหลักจะเป็นหัวรบชนิดระเบิดแรงสูง หนัก 150 กิโลกรัม รัศมีทำลาย 70 เมตร มีรูปแบบการเล็งยิงทั้งหมดหลักๆ 2 แบบ ได้แก่แบบหลักคือแบบอัตโนมัติ และแบบรองคือการตั้งเล็งโดยใช้กล้องเล็ง ปัจจุบันเครื่องยิงจรวด Dti-1 ส่งมอบให้กับกองทัพบกไปแล้วจำนวน 3 ระบบ โดย 1 ระบบจะประกอบไปด้วยรถฐานยิงจรวด 2 คัน และรถบรรทุกสัมภาระอีก 1 คัน ถัดมาเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 DTI ได้วิจัยและพัฒนาจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถี DTI-1G พิสัยไกล เป้าหมายของการวิจัยและพัฒนาคือจรวดโจมตีระยะไกล 150 กิโลเมตรสำหรับใช้ทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์โดยใช้ระบบควบคุมการยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ WS-32 ที่พัฒนาโดยบริษัท Long March International ในประเทศจีนโดยระบบ Dti-1G จะติดตั้งบนรถบรรทุกหุ้มเกราะแบบ 8x8 มีท่อยิงแบบท่อสี่เหลี่ยมจำนวน 4 ท่อ บรรจุขีปนาวุธท่อละ 1 ลูก ความยาวลูกจรวด 6.98 เมตร มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 302 มิลลิเมตร มีระยะการยิงไกลสุด 150 กิโลเมตร ระยะการยิงใกล้สุด 70 กิโลเมตร หัวรบที่ใช้เป็นหลักจะเป็นหัวรบชนิดระเบิดแรงสูง หนัก 155 กิโลกรัม นำวิถีด้วยระบบ GPS และระบบนำทางเฉื่อย มีรัศมีการทำลายมากกว่า 70 เมตร และมีรูปแบบการเล็งยิงเหมือนกับ Dti-1 ปัจจุบัน Dti-1G ส่งมอบให้กับกองทัพบกไปแล้วอย่างน้อย 1 ระบบ ประกอบไปด้วยรถฐานยิงจรวดและรถบรรทุกสัมภาระอย่างละ 1 คัน โดยความพิเศษของ Dti-1G ที่เพิ่มเติมมาจาก Dti-1 คือมีรถควบคุมและบัญชาการ ซึ่งเป็นการพัฒนาขึ้นเองของ DTI เพื่อใช้ในการอำนวยการยิง และที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดที่สุด ก็คือความแม่นยำที่แตกต่างกันอย่างมาก โดย Dti-1G มีความแม่นยำมากกว่า Dti-1 ถึง 50 เท่า และนอกเหนือจากการพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้อง DTI ยังมีโครงการวิจัยจรวดหลักๆ อีก 2 โครงการ คือ Dti-1 Dti-1G และ DTI-2 ซึ่งบางส่วนได้ถูกส่งมอบให้กับทางกองทัพแล้ว ในขณะที่บางส่วนกำลังเตรียมการเพื่อจัดส่ง และบางส่วนยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา การทดสอบยิงจรวดสมรรถนะสูงขนาด 122 มิลลิเมตร ระยะยิง 40 กิโลเมตร รู้จักกันในชื่อ DTI 2 จากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรล้อยางแบบ 20 ท่อยิง ยิงจำนวน 10 นัด ณ สนามทดสอบอาวุธ เขาหน้ายักษ์ ฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่ 3 กองทัพเรือไทยในทะเลอันดามัน เป็นความสำเร็จล่าสุดของการพัฒนาระบบจรวดพื้นสู่พื้นที่พัฒนาด้วยตนเองในไทยทั้งหมดของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งการทดสอบยิงล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2562 มีความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือเจ้าของสถานที่และกองทัพบก นอกจากนี้ DTI ยังได้ประยุกต์เทคโนโลยีที่ได้รับจากการวิจัยและพัฒนามาใช้ในโครงการพัฒนาจรวดดัดแปลงสภาพอากาศที่ทาง DTI ได้ร่วมมือกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรในการวิจัยเพื่อนำมาใช้ในการทำฝนหลวงในพื้นที่ที่เครื่องบินทำฝนหลวงเข้าไม่ถึง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาด้วยฝีมือคนไทยมาใช้งานจริงในภาคพลเรือนและ DTI กำลังอยู่ในระหว่างการทำวิจัยจรวดต่อสู้รถถัง ซึ่งเป็นโครงการวิจัยพื้นฐานที่ทำการวิจัยเพื่อค้นหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีดินขับไร้ควันเป็นต้น ซึ่งเมื่อเราได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมมาแล้ว ก็จะก้าวไปสู่การเปิดเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ